อดัมฟาร์มสวัสดีจ้า มาแล้วค่ะพี่น้อง มาหอดทงละจ้า มาให้ข้าวไก่นำกันเด้อค่ะเด้อ วันนี้วันเช้าวันจันทร์ที่ 7 สิงหาคม 66 จ้า ให้ข้าวไก่นำกันค่ะพี่น้องค่ะ มาเลยจ้า มาเลยจ้า ก่อนอื่นก็ฝากกดซับสไครบ์ให้ก่อนนะจ้า กดกระดิ่งด้วยนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ค่ะ พอมีรายได้จากยูทูบให้อาหารข่า อาหารไก่ อาหารหมาเนาะค่ะเนาะ ฝากพี่น้องกดติดตามให้แน่ด้วยค่ะเด้อ ฝากกดติดตามให้ด้วย อย่าดื้อเด้อสามสหายนี้ เดี๋ยวแม่ให้อาหาร อย่าพากันดื้อลูกโปเต้ อันนี้ลูกสะใภ้นะคะ วันนี้ เอาค่ะ ให้ข้าวไก่นำกันเด้อค่ะเด้อ ฝากพี่น้องกดติดตามให้แน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ